ถูกว่าใช้ชีวิตหรูกินของแพง ปล่อยแม่ยืนขายของ บ้านหลังโต พิมพ์ พิมประภา แม่โพสต์เดือด ชีวิตแม่และลูก ต่างกันราวฟ้ากับเหว หลังมีข่าวเมาส์แรงออกมาถึงคุณแม่ของสองนางเอกดัง ที่โพสต์ข้อความสุดเดือดถึงลูกสาว ทำให้หลายคนโยงไปที่นางเอกสาว พิมพ์ พิมประภา ตั้งประภาพร ล่าสุดในเพจข่าวได้ออกมาเล่าข่าวนี้ โดยบอกว่าวงในเขาพูดกัน ตอนนี้เหมือนคุณแม่กับคุณพ่อของนางเอกสาว เหมือนกำลังมีปัญหากัน แต่ยังไม่ชัวร์ว่าทั้งคู่หย่ากันหรือยัง แต่มีข้อสังเกตตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 65 เป็นรูปครอบครัวรูปสุดท้ายที่มีแม่อยู่ในโพสต์นั้นด้วย หลังจากนั้นมาก็ไม่มีแล้ว และมีคนออกมาพูดว่าชีวิตของแม่ลำบาก มาตั้งแต่ช่วงก่อนขนขนม ขนของไปขายตามตลาดนัด แม่เป็นแม่ค้าที่พยายามจะขายทุกอย่าง แต่ก็มีคนเปรียบเทียบ บอกว่าแม่เป็นแม่ค้าขายของตามตลาด แต่ลูกนั่งกินโอมากาเสะ แล้วตั้งแต่ที่นางเอกสาวออกมาพูดถึงชีวิตที่ลำบาก ต้องใช้หนี้แทนครอบครัว ด้านแฟนคลับที่ติดตามแม่ของนางเอกสาว ได้บอกว่าแม่ได้เริ่มโพสต์แปลกๆ ตั้งแต่ที่นางเอกสาวเริ่มพูดเรื่องหนี้สินผ่านทางสื่อ จากนั้นก็เริ่มมีคนออกมาสังเกตว่าช่วงที่ครอบครัวของนางเอกสาวไปญี่ปุ่น จะมีแค่พ่อกับลูกสาว3คน แต่ไม่มีคุณแม่ไปด้วย เลยทำให้คนสงสัยว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะแยกทางกัน และมีปัญหากันนิดหน่อย แต่อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้เป็นเรื่องของครอบครัวที่ละเอียดอ่อนมาก ต้องรอให้นางเอกสาวออกมาพูด และชี้แจงเองดีที่สุด